รู้หรือไม่ Brock Lesnar เกือบดับ เพราะทำตัวแสบกับภรรยา นักมวยปล้ำที่น่ากลัวดุดันน่าเกรงขามอันตรายดังอสุรกาย แต่ในชีวิตจริงเขานะครับก็มีมุมน่ารักและโรแมนติกเหมือนกันครับ โดยครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยอยากจะเซอร์ไพรส์เมียของตัวเองครับ จึงได้วางแผนที่จะแกล้งนะฮะ โดยจะบอกเมียนะครับว่าลูกเนี่ยกลืนแหวนแต่งงานเข้าไปครับทำให้ภรรยาเนี่ยต้องมานั่งหาแหวนในผ้าอ้อมนะครับผมโดยเฝ้ารอและหวังว่าลูกเนี่ยจะถ่ายแหวนออกมาครับ ซึ่งบร็อกเนี่ยก็บอกว่าในตอนนั้นนะก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน ห้า ปีของผมกับเมียเซเบิลเนี่ยนะ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะทำอะไรที่มันโรแมนติกสักหน่อยโดยการเซอร์ไพรส์เธอสักหน่อย แล้วก็มอบแหวนแต่งงานวงใหม่ให้กับเธอซะ แล้วผมก็คิดแผนแกล้งเธอขึ้นมาได้ ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะไปพักผ่อนกัน ผมก็จึงบอกเมียว่าให้ถอดแหวนแต่งงานเก็บไว้ที่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้มันหาย ก่อนไปเนี่ยผมก็กำชับพี่เลี้ยงลูก เมื่อเมียผมกลับมานะให้บอกเธอด้วยว่าลูกเนี่ยกลืนแหวนแต่งงานเข้าไปแล้ว พี่เลี้ยงจึงทำตามที่ผมบอก และเมื่อผมกับเมียกลับมาถึงบ้านเมียก็ตกใจชิบเป๋งเลย และผมคิดว่าใช่ละนี่ละเป็นไปตามแผนอย่างที่ต้องการเป๊ะ ผมก็ทำเหมือนกับตกใจแล้วก็โอ้ใช่ตกใจจริงๆ ตกใจมากเลยละแหละตอนนั้นน่ะ จากนั้นผมก็เซอร์ไพรส์เมียโดยการมอบแหวนวงใหม่ให้เธอ แล้วก็บอกสุขสันต์วันครบรอบ ห้า ปีนะครับที่รัก แต่เจ้ากรรมที่เมียผู้น่าสงสารของผมเนี่ยยังคงตามหาแหวนในผ้าอ้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งนั้นนั่นแหละ และถึงอย่างนั้นก็ตาม ผมก็ยังไม่ได้บอกความจริงกับเมียซะด้วย เมียของผมก็หาแหวนในผ้าอ้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งนั้นอยู่สองวันเต็ม ในที่สุดผมก็บอกไปว่าไม่ต้องหาแล้ว แหวนแต่งงานเนี่ยวงเดิมเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ไง ผมก็บอกความจริงว่าลูกไม่ได้กลืนแหวนเข้าไป ผมแค่อยากโรแมนติกและแกล้งเธอสักนิดหน่อยเท่านั้นเอง ใครจะไม่นึกครับท่านผู้ชมครับ Brock Lesnar นะฮะ จอมมหาอสุรกายโคตรโหดโคตรน่าเกรงขามคนนี้นะครับ จะมีลูกเล่นอะไรกวนตีนแบบนี้ด้วยนะฮะ กูเป็นเมียกูก็โกรธเหมือนกันแหละว่าแม่งเอ้ย